เฮ้ยอะไรนะ อะไร
ไม่เจอนานมากอะ
เอ้ยไอ้แอ มาที่นี่ได้ไงเนี่ย ฮะแล้วแต่งตัวอะไรออกจากวัดมาเนี่ย
ฉันจะไปสมัครงานแล้วแกมาทำอะไรตรงเนี้ย
จะฮะ มันสมัครงาน ฉันมาทำอะไรตรงนี้
เออ
ละคร คุณธรรมของแท้ ดูสดเลยนะคะ เออร้องแล้ว
เป็นไรบ้าง
ผัวทิ้งอะดิ แถมตกงานอีกแอเอ้ยทำไมชีวิตฉันมันบัดซบอย่างนี้วะเออจะไปทำงานก็โดนไล่ออกแถมผู้ชายก็ไม่เอาอีกอะ
ใจเย็นเอางี้
ฮะ
ฉันกำลังจะไปสมัครงานพอดี
ฮะ
แกไปกับฉัน ฉันจะไปเป็นนักร้อง
ทำไมฮะโอ้ก็เชื่ออยู่ทำไมชีวิตแกมันโชคดีขนาดนี้วะแอเอ้ยเล่นละครก็ได้เป็นนางเอก
เออ ไปกับฉัน ไป
ไป
แต่ไม่เจอนานมากสวยขึ้นน่ะ
เหมือนกันสวยมากเลยจำไม่ได้เลยอะ
ทำไมผัวทิ้งอ่ะ
สวยเกินไง นะเออไปดิ
สวัสดีครับ
โอ้ย เสียงดังไว้เนี่ยตกใจหมด
ขอโทษครับว่าแต่คุณสองคนมาทำอะไรกันเหรอครับ
อ๋อ คือเราสองคนกำลังจะไปสมัครงานค่ะ
แหม น่ารักแบบคุณเนี่ยไม่ต้องทำงานหรอกครับ ผมจะเก็บตังค์เลี้ยงคุณเองครับ
ฮะ อันนี้ชีวิตจริงปะ เนี่ย เป็นแค่ยามกระจอกกระจอก คิดจะมาจีบเพื่อนฉันเนี่ยนะ ตับ
ไอ้เบล
อะไร
ใจเย็นๆแก
ไอ้เทน
ครับผู้จัดการ
อุ๊ยใครมา
เสียงดังเอะอะโวยวายหน้าห้องทำงานกูวะ
เขาสองคนนี้มาสมัครงานครับ
ค่ะใช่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 เนาะ
อ๋อ
ค่ะ
สมัครงานเหรอ
ค่ะ
แล้วนี่ ทำอะไรเป็นกันบ้าง
อุ้ยตายแล้วถามถูกทางมากเลยถูกคนด้วย
present เลย
มึงกูได้งานแน่มึง เราได้แน่เราได้คือฉันเนี่ยนะคะกับเพื่อนฉันเนี่ยเราทำได้หลายอย่างมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นถูเช็ด
อุ้ย
เออ
กวาดล้าง
เออเออ
โอ้
เราได้หมดเลยค่ะ
เออ
ค่ะผู้จัดการรับเราสองคนเข้าทำงานได้ไหมคะ
อืม
ค่ะ
ทำได้ทุกอย่าง
ค่ะ
จริงเหรอ
มีผู้ชายเขาชูดหนู
ทำได้ทุกอย่างจริงเปล่า
อย่าทำ ไอ้แอไม่ให้อะไรเลยเหรอ ผลักแรงอีก
ขอโทษ อย่ามาแตะต้องเพื่อนฉันนะคะ
ใช่
<laughs> แล้วแกเป็นใครวะ
อุ้ย
อุ้ยถึงกล้ามาแตะต้องตัวฉันนะ ฮะ
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแอไอแอไอแอ
ได้จังหวะได้มาก
เหมือนในละครเลยเนาะ พระเอกมาช่วยพอดีเลย
นี่แอร์แฟนเก่าผมนี่
เออ
ก๊อฟ คือ
กรอบกรอบ
อ่ะ
อ๋อ เอา
ลืมผู้ชาย อ๋อก่อนไปแลกไปกันก่อนเนาะเออเออมีบทพอดีมีบทโอเค
มีบท
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย
คือว่ามันเป็นอย่างนี้ครับบอสคือมันเป็น
ท่านประธานคะก็อีผู้จัดการคนนี้แหละค่ะมันเจ้าชู้มากเราสองคนเนี่ยตั้งใจสมัครงานแต่เขามาลวนลามฉันค่ะบอสฉันนี่พยายามสู้สุดชีวิตแล้วนะคะแต่ว่ามือหอมมาก
พูดมา
ไม่ยินยอมเลยใช่ไหม
ไม่เลยแต่นิดเดียวค่ะ
ไม่เลยสักนิดใช่ไหม
ไม่ค่ะทุกคน
ไม่เลยใช่ไหม
ใช่ ถูก
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ครับผม
ผู้จัดการแบบแก ฉันไม่เอาไว้ในบริษัทฉันหรอก ฉันไล่แกออก
ไอ้กูไม่โดนไล่ออก
บอสครับฟังผมอธิบายก่อนนะครับ
ส่วนพวกเธอสองคนเนี่ย
คือเรื่องมันเป็น
ค่ะ
ไม่ฟังกูเลย
ยามไม่มีบทเลย
แต่งตัวมาสมัครงานบริษัทผมใช่ไหม
ค่ะ
น่าจะเข้าใจอะไรผิด แต่ไม่เป็นไร ไอดอลสาวกับสาวลูกทุ่ง
อุ๊ย
เอ็กกันน่าจะดี ดีไหมฮะทุกคน
ค่ะ เราพร้อมที่จะ A Star is Born แล้วค่ะ
งั้นผมรับคุณสองคนเข้าทำงานเลยแล้วกันฮะ
ว้าย ไอ้ คนนี้หล่อและใจดีแล้วรวยมากไปเอาคนนี้เอาคนนี้
ตามผมมาเลยนะ
อลังการรีบตามไปไปสิ
บอสครับบอสฟังผมอธิบายก่อนสิครับบอสบอส
ไป เออไปเถอะ
บอสอะไร
เอ๊ะ สมน้ำหน้า
อุ้ย
ตัวตนตัวตน
ว้ายโดนไล่ออกว้ายว้ายขอบูลลี่นะจ๊ะเรื่องนี้ไม่โดนไล่ออกนะจ๊ะ เออ
ตลกอ่ะ
ปากสั่นเนี่ยของกู
ยืมหน่อยกูโดนไล่ออก
อันนี้ของเขาอันนี้ของเขานะคะ
ยืมนิดนึง
โอเคโอเคสมหน้าเนาะว้ายสมหน้าแต่มือหอมมากเมื่อกี้
หอม
มือหอมจุ๊บเลย
มือหอมจังเลย
ทุกคนครับ ผมโดนไล่ออกแล้วครับทุกคน มีใครสนใจรับผมไปเลี้ยงดูไหมฮะ
มี
เนี่ยฮะ ผมกินน้อยใช้เงินประหยัดครับเลี้ยงไหมครับ เลี้ยงไหมฮะ เลี้ยงได้ไหมครับ ผมตกงานครับ ตะเทตกอะไรอ่ะ
<coughs> ไอ้เหี้ยตกเลยอ๋อ
มีบทแล้ว
แป๊บนึงนะ มึงลืมบทใช่ไหม มึงลืมบทใช่ไหม มึงต้องพูดว่า รอแบบคุณนะ เดี๋ยวผมเก็บเงินเลี้ยงเอง
โอเคพลิกโลก
แต่ว่าอย่าให้ทุกคนรู้นะมึงลืมบท
โอเคโอเคทุกคนอย่าเพิ่งรู้นะครับ
โอเค 5 4 3 2 อะไรอีกอะ
3 2 มือหอมอย่างคุณเนี่ยไม่ต้องทำงานหรอกครับ เดี๋ยวผมเลี้ยงคุณเอง
อือหือ
ไม่
ไม่เอาเหรอครับ
ไม่ปฏิเสธ
เออเปล่า
โอ้ย
เอ้ย
นึกว่าจะได้ผัวแล้วกู
ได้ไหมล่ะ
ขอเสียงแฟนคลับดอยแม่สลองหน่อยเลย